โอเคสวัสดีครับ อัปเดตกันเช่นเคยครับ วันนี้วันที่ 27 นะครับ วันศุกร์หรรษาเนาะ 27 มิถุนายนนะครับ เริ่มกันอัปเดตที่พอร์ตที่เล็กสุดเนาะพันเหรียญนะครับ ก็มีกำไรรวมๆก็ 200 กว่าเหรียญนะครับ ใน 200 เหรียญนี้มีกำไรที่รอปิดรวบอยู่ที่เก็บไว้ 11 เหรียญนะก็มาหัก 11 เหรียญออกจากนี้เนาะ ก็จะเป็นกำไรจริงนะครับ ต่อไปนะครับพอร์ตนี้ก็ทุน 3,000 เหรียญนะครับ ใน 3,000 เหรียญนี้ก็กำไรอัปเดตจากเมื่อวาน ถ้าทุกคนติดตามดูอยู่ก็จำได้ อันนี้เมื่อวานนี้กำไรน่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิดก็100มั้งครับไม่แน่ใจ แล้วก็ระหว่างที่มีไม้ค้างอันนี้ออเดอร์ที่เปิดไว้อยู่ก็ประมาณ 10 กว่าออเดอร์เนาะ น้องก็เก็บกำไรระหว่างทางรอปิดรวบอยู่ดูที่ profit history นะครับก็หักลบออก 17 เหรียญจากตรงนี้เป็นกำไรจริงของเรานะครับ ก็จะประมาณ 150 กว่านะครับ153 เหรียญนี่กำไรจริงเนาะก็เพิ่มเติมจากเมื่อวานพอต่อไปครับพอร์ตนี้หมื่นกว่าเหรียญเนาะหมื่นกว่าเหรียญนี้ก็ดูกำไร profit รวมนะครับ1,622 เหรียญนะครับใน1,622 นี้ก็จะมีประมาณ 71 เหรียญที่เป็น profit history รวมอยู่นะครับที่ไปรอปิดรวบ พอปิดรวบแล้วก็จะเป็นกำไรขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่กำไรจริงก็หักลบ 71 เหรียญออกไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็กำไรโอเคอยู่นะ ดูวิ่งขึ้นหน่อยๆ ปิดรวบอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับพอร์ตที่ใหญ่สุดลืมให้ดูพอร์ตจริงทุกพอร์ตนะครับพอร์ตใหญ่สุดตัวนี้ประมาณเริ่มต้นประมาณ 40,000 กว่าเหรียญครับ ตอนนี้รวมกำไรแล้วก็ประมาณ 50,000 เหรียญแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นพอร์ตที่ run มานานแล้ว แล้วเพิ่งโอนเงินมาเป็นพอร์ตใหม่สำหรับเดือนนี้นะครับ แล้วก็มาเริ่ม run ใหม่นี่ก็ประมาณอาทิตย์นึงก็ได้กำไรมา 1,391 เหรียญใน1,391 นี้ก็มี profit history อยู่ 140 เหรียญหักลบออกจากตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นกำไรจริงที่มีอยู่ ตัวนี้เป็นกำไรที่เราปิดรวบนะครับอัปเดตครบ 4 พอร์ตนะครับ วันนี้ทองก็ย่อลงมานิดหน่อยนะครับ 4,000 5,000 จุดนะครับ ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเรามีกลยุทธ์ในการจัดการอยู่แล้วนะครับลงมาประมาณเท่าไหร่ 5,000 6,000 จุดก็ดอดาวแค่ 3%นะครับจากเงินทุนเนาะสำหรับพอร์ตนี้ก็ใช้ความปลอดภัยต่ำสุดนะครับ ตัวนี้1,000เหรียญเนาะ ออเดอร์ที่เปิดอยู่ก็ดอดาว74 เหรียญหรือว่า 7,400%ส่วน equity 140,000เกือบ150,000นะครับคำนวณแล้วก็ประมาณ 4%กว่าๆนะครับมาดูความปลอดภัยสูงสุดนะครับที่เราใช้สำหรับพอร์ตนี้ก็สถานะไม้ที่เปิดอยู่ก็ดอดาวแล้วก็ประมาณ 1.7% 1เนี่ยยังไม่ถึง 2%เลยครับ อย่างที่บอกครับเราเน้นความปลอดภัย ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนก็ทำกำไรได้หมดนะครับ รวมถึงเปิดออเดอร์เยอะก็จะได้rebate เยอะด้วยนะครับ ความปลอดภัยค่อนข้างสูงเนี่ยครับ อย่างนี้ก็ให้เห็นเลยว่าดอดาวไม่ถึง 2%เลยครับจากเงินทุน ชิลมากๆมาดูrebate กันหน่อยนะครับของเมื่อวานrebate ที่เข้ามานะครับจาก4พอร์ตเมื่อสักครู่นี้ก็ 164 เหรียญนะครับเราก็จะมากดรับตรงนี้เหมือนทุกครั้งนะครับปึ๊บยอดก็จะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะครับยอดก็มารวมตรงนี้แล้วนะครับ เราสามารถกดถอนออกมาเป็นเงินเข้าบัญชีเราเลยก็ได้ หรือเราจะสามารถโอนเข้าพอร์ตของเราพอร์ตไหนก็ได้ที่เราต้องการที่จะเติมพอร์ตเนาะก็สามารถกดโอนแล้วก็เลือกพอร์ตได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาใน Line Official นะครับ เราไม่มีการระดมทุนนะครับ ไม่มีฝากเทรดไม่มีการชักชวนให้ลงทุนนะครับ ลูกค้าสามารถติดตามข้อมูลนะครับ ศึกษาข้อมูลให้เข้าใจก่อนลงทุนนะครับ เราแนะนำเครื่องมือ EA ของเรานะครับ เราไม่ขาย เราไม่ให้เช่านะครับ เราให้ใช้ฟรีนะครับจะ